ในโลกที่มนุษย์สามารถควบคุมพลังแห่งธาตุได้มีสองอาณาจักรใหญ่ ที่เป็นคู่ปรับกันมาเนิ่นนานอาณาจักรแห่งไฟ อิกนัทและอาณาจักรน้ำแข็ง กลาซิตการต่อสู้ระหว่างสองอาณาจักรนี้กำลังจะตัดสินชะตาของทั้งสองฝ่าย ในหุบเขาที่ปกคลุมด้วยน้ำแข็งและหิมะ มนุษย์ไฟผู้กล้าหาญนามว่า เฟลม เดินทางมาถึงจุดนัดพบเพื่อเผชิญหน้ากับมนุษย์น้ำแข็ง โฟรส ทั้งสองเป็นยอดนักสู้ของอาณาจักรตนะ เฟลมปล่อยพลังไฟอันร้อนแรงออกจากมือขณะที่โฟรสสร้างกำแพงน้ำแข็งเพื่อป้องกัน ทั้งสองมองหน้ากันด้วยความเกลียดชัง เพราะรู้ว่าวันนี้คือวันชี้ชะตา เฟลมเป็นฝ่ายโจมตีก่อน เขาปล่อยลาวาร้อนออกมาโจมตีโฟรส ซึ่งสามารถหลบหลีก และตอบโต้ด้วยพายุหิมะอันเยือกเย็น ไฟและน้ำแข็งกระแทกกันกลางอากาศ สร้างแรงปะทะมหาศาลธารน้ำแข็งเริ่มละลาย แต่เฟลมกลับไม่สามารถทำให้โฟรสเสียเปรียบได้ โฟรสเริ่มเปลี่ยนกลยุทธ์เขาใช้ความเยือกเย็น เพื่อทำให้พลังไฟของเฟลมลดลงเรื่อยๆ พื้นที่รอบข้างเริ่มหนาวเย็นขึ้นอย่างรุนแรงเฟลมพยายามปล่อยพลังไฟสุดแรงแต่กลับถูกดับลงด้วยน้ำแข็ง โฟรสสร้างกับดักน้ำแข็งขึ้นรอบตัวเฟลมทำให้เฟลมขยับตัวลำบากขึ้น เฟลมเริ่มอ่อนแรงพลังไฟของเขาถูกน้ำแข็งกัดกินอย่างต่อเนื่อง ขณะที่โฟรสโจมตีด้วยพายุหิมะที่หนาวสุดขั้ว ในที่สุดเฟลมถูกแช่แข็งจนขยับไม่ได้โฟรสมองเฟลมที่สิ้นหวังพร้อมกล่าวคำสุดท้าย พลังของไฟไม่มีวันเอาชนะความเยือกเย็นของน้ำแข็งได้ แล้วปล่อยการโจมตีครั้งสุดท้ายทำให้เฟลมกลายเป็นน้ำแข็งทั้งร่าง มนุษย์ไฟพ่ายแพ้ต่อมนุษย์น้ำแข็ง ความหนาวเย็นแห่งกลาซิตครอบครองโลกอีกครั้ง และศึกครั้งนี้คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่ธาตุน้ำแข็งจะเป็นใหญ่